ก็เลยจะซื้อนาฬิกาให้นางราคาครึ่งหมื่นชีวิตเขาเขาจะบอกว่าไม่อยากได้เลยเลยอยากได้แต่ดิฉัน <laughs> เป็นแฟนสาต้อง special เท่านั้น ซื้อของขวัญชิ้นนี้เนี่ยชิ้นใหญ่บิ๊กบึ้มกระทุ่มซื้อนาฬิกาและสั่งทำให้นางแบบ Limited Edition อันนี้เนี่ยเป็นเทปเรียกว่า special ก็ได้นะว่าแบบ special ก็ได้หรือเรียกว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เลยเปิดประเดิมมาด้วยการเซอร์ไพรส์แฟนนะคะสาเนี่ยคิดมาตั้งนานแล้วว่าสาจะซื้อของขวัญให้แฟนสานะรวมยอดตั้งแต่แฟนขอแต่งงานของขวัญแต่งงานของขวัญที่อะนางเป็นคนที่แบบเหมือนเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดซื้อของขวัญชิ้นนี้เนี่ยชิ้นใหญ่บิ๊กบึ้มกระทุ่มไปเลยเพื่อที่จะเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ให้กับนางนะคะเขาเป็นคนที่เวลาอยากได้อะไรอ่ะเขาจะไม่พูดการที่ไม่พูดอ่ะเราต้องทำไมเราต้องเป็นโคนันก็คือ สืบสวนสอบสวนแสวงหาว่าอ่ะเขาต้องการอะไรใช่ไหมทำการสืบสวนสอบสวนมาเป็นระยะเวลาประมาณ4เดือนรู้ละว่านางอยากได้นาฬิกาซึ่งก็เลยจะซื้อนาฬิกาให้นางราคาครึ่งหมื่นก็ จุกอยู่นะแต่ว่าถามว่าโอเคเต็มใจอยากให้ไหมก็คือเต็มใจอยากให้มากๆชีวิตเขาเขาจะบอกว่าไม่อยากได้เลยเลยอยากได้แต่ดิฉัน <laughs> สวยปะเราก็เลยคิด plan ที่จะซื้อนาฬิกาให้เขาแต่ระหว่างการที่จะไปเอานาฬิกาและทำการแบบบอกนางว่าทะแดนฉันซื้อให้นะนั่นแหละคือยากมากนะคะเพราะว่าหนึ่งเราต้องส่ง location ร้านให้นางเพราะนางเป็นคนขับรถและการที่เราเข้ากรุงเทพเนี่ยเราก็ต้อง plan ว่าเราจะไปไหนบ้างตึ๊ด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 คือสานัดกับคนทำว่าสาจะไปเอาเลยไปเอาที่ร้านเลยไม่ให้เขาส่งมาเพราะว่าสาอยากแบบอยากให้นางแบบไปลองแล้วถ้าเกิดนางไม่ชอบสายอ่ะก็เปลี่ยนได้เลยความยากก็คือ1เรื่องของ location 2ทำยังไงดีให้นางแบบ get บ้าเดาทางไม่ออกว่าแบบเราทำตรงนี้ให้อะไรเงี้ยซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆต้องแบบไปทำงานกับนางนะแต่ว่าโกหกว่าปวดท้อง อันนี้ก็คือถือว่าเป็น mission แรกที่ complete ก็คือตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการซื้อนาฬิกาและสั่งไปเรียบร้อยแล้วเป็นตัว limited มีเรือนเดียวในโลกใบนี้นะคะเป็นแฟนสาต้อง special เท่านั้น <laughs> ก็เป็นนาฬิกาที่นางอยากได้นะแล้วก็โชคดีที่ได้พี่ชายของนางเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเพราะว่าเอาจริงๆสาก็ไม่รู้นะว่าแบบเราชอบนาฬิกานี้อ่ะเราชอบนาฬิกาสีนี้อ่ะเราชอบนาฬิกาสายแบบนี้อ่ะนางไม่เคยพูดแต่โชคดีนะคะที่นางอ่ะเคยบอกกับพี่ชายนางไว้ว่า นางชอบแบบนั้นแบบนี้นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่นางไม่เคยบอกเราเราก็เลยเอาข้อมูลมาจากพี่ชายแล้วก็ซื้อนาฬิกาและสั่งทำให้นางแบบ limited edition แล้วเงินที่ออกไปนะคะก็เป็นเงินนะ <laughs> พูดเล่นเป็นเงินสาเอง <laughs> แล้วก็ซื้อให้เป็นของขวัญเขานะคะทุกคนอะแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะยกหูหาพี่ที่ร้านตอนนี้เลยนะคะจะทำยังไงกับแผนการนี้ดีก็เดี๋ยวจะปรึกษาพี่เขาว่า1ให้เขาเปลี่ยน location ได้ไหมเพราะตอนนี้เนี่ยสาโกหกแฟนไปว่าสาจะต้องไปเอาครีมจากลูกค้าลูกค้าจ้างให้รีวิวและการไปเอาครีมจากลูกค้าสาบอกว่ามันจะต้องไปเอาเองที่ออฟฟิศเพราะว่าลูกค้าอยากได้ภาพเหมือนแบบเหมือนมาเอาที่ออฟฟิศลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้สาเช็ค location แล้วอ่ะมันคือเป็น location ขายนาฬิกาเลยอ่ะเป็น shop นาฬิกาเลยคือนางรู้แน่เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ต้องยกหูหาพี่คนขายนาฬิกาแล้วเปลี่ยน location ได้ไหมหรือว่าแบบให้สาปักหมุดแถวนั้นแล้วให้เขาเดินมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ต้องมาคิด mission ที่2ว่าแบบตอนไปเอาจะทำยังไงดี storyline เป็นยังไงดียิ่งใหญ่นะแผนการเนี้ยไม่รู้จะ fail หรือว่าโอเคนะตอนเนี้ยที่คิดไว้คร่าวๆนะอาจจะโกหกนางว่าแบบเธอลงไปก่อนได้ไหมเราขอแบบแต่งหน้านิดนึงแต่ปกตินางก็จะอยู่ตลอดนะอันนี้ต้องเล่นบทแบบบทหงุดหงิดตั้งแต่เช้าแบบเจอจ้าเจอจ้าหงุดหงิดอะไรเงี้ยให้นางลงไปก่อนแล้วช่วงที่นางลงไปอ่ะให้พี่เขาเดินมาเลยเสร็จปั๊บพอพี่เขาเดินมาปุ๊บฉันเตรียมกล้องเลยแล้วฉันลงไปฉันถ่ายเลยแล้วนางก็จะแบบอุ๊ยอะไรกล่องอะไรครับผมมาเอาครีมให้แฟนนะ something ว่ากันไปอ๋อหลายคนอาจจะถามว่าเป็นนาฬิการุ่นไหนพี่สาก็คือเป็นนาฬิการุ่นไซโก้นะคะทุกคนฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
สะดวกคุยไหมคะ
ได้ครับผม
โอเคพี่คะสาปรึกษาหน่อยคือโลที่พี่ส่งมามันเป็นโลแบบโล shop เลยอะซึ่งถ้าสาส่งให้แฟนแล้วแฟนเป็นคนขับรถใช่ป่ะถ้าสาส่งให้เขาเขารู้แน่เลยว่า
อันนี้ อันนี้ใครนะครับอันนี้ใครนะครับอันนี้ใครนะครับ
น้อง <laughs> โทษทีค่ะลืมแนะนำตัวน้องของ
ใครนะครับ
น้องกรุณนะคะที่จะไปเอานาฬิกาวันอาทิตย์นะคะ sorry ค่ะ
อ๋อครับครับผมสวัสดีครับ
วันอาทิตย์ที่สาจะไปเอาใช่ป่ะสาจะไปเอาประมาณ 11 โมง
อืมครับผมครับผม
ทีเนี้ยถ้าสาส่งโลนั้นอะแฟนรู้แน่นอนเลยว่าไปเอานาฬิกาทีนี้พี่พอมีโลที่แบบที่เนียนๆไหมคะ
ได้ครับ มีครับ ผมมีครับ
โอ้ดีเลยดีเลย
ผมจะส่งให้ในไลน์แล้วกันเนาะ
ตอนนี้คือสาโกหกเขาว่าสาจะไปเอาครีมจากลูกค้ามารีวิวอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ปรึกษาหน่อยค่ะคือหนู
ได้ครับ ใช่ครับผม
จะทำการโกหกเขาในรถว่าแบบให้เขาลงไปเอาให้ก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวลูกค้าจะเดินลงมาให้แล้วก็หนูจะทำการต่อกล้องในรถจะเล่นบทวุ่นวายว่าแบบไปเอาให้หน่อยเดี๋ยวลูกค้าจะเอามาให้อะไรเงี้ยก็อาจจะไลน์หาพี่แล้วพี่ก็ลงมาให้เขาได้ปะหนูอยากได้ซีนแบบ
ได้ได้ครับ
เขาเลอเลอลาลาแล้วก็เปิดมาเป็นนาฬิกาเราต้องการ footage นะ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับสรุปผมเบอร์แทน
ได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวยังไงพี่ส่ง location ใหม่ให้สาทีนะคะ
ได้ครับผมได้ครับยินดีครับยินดีครับ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้คือเห็นไหมคะทุกคนว่าโทรจริงไม่จกตานะทุกคนก็การที่เราจะทำเซอร์ไพรส์ให้แฟนเนี่ยเราก็อยากทำด้วยความแบบเต็มใจและอยากทำให้เขาเนี่ยภูมิใจนะคะความผิดพลาดหรือว่าความไม่เนียนของสาเนี่ยมันมีอยู่เยอะนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้สาด้วยนะว่าสาจะผ่าน mission เซอร์ไพรส์แฟนไหมก่อนออกไปตอนที่สาอยู่ในรถตอนไปเอาครีมสาก็จะถ่ายโกหกว่าแบบกำลังมาเอาครีมนะคะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วสาก็จะโกหกว่าแบบอันเนี้ยเราถ่ายเฉพาะแบบตัวลูกค้าครีมอะไรอย่างเงี้ยนางจะได้แบบโอเคเชื่อเราใช่ไหมทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวเราเข้ากรุงเทพนะคะแล้ว mission นี้มันจะต้องสำเร็จซื้อนาฬิกาเปย์แฟนหลังแต่งงานกันเลยจ้ะทุกคนอ่ะยังไงเป็นกำลังใจให้สาด้วยนะรีบปิดก่อนค่ะเพราะว่าใกล้เวลาที่ นางจะกลับบ้านแล้วทุกคนบ๊ายบาย Hello everybody, I'm here. I am here. สวัสดีจ้ะสวัสดีสวัสดีจ้า วันนี้นะคะเราก็เดินทางเข้า <coughs> ยู นี่นะคะเขาพอฉันเอากล้องออกมาปุ๊บเขาขับรถอย่างเร็วเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ต้องกลัว
นี่นะคะ
ความสนใจ
วันนี้เนี่ยเราก็กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพกันแล้วนะคะสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือไปเอาครีมจากลูกค้าของเราก่อนซึ่งตอนนี้คือสาโกหกเขาว่าสาจะไปเอาครีมจากลูกค้ามารีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะถ่ายอีกรอบนะจ้าคุณผู้ชมไป
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับที่มาให้
ค่ะ
โอเค
อ๋อเฮ้ย ทีเลยครับ
ของอยู่ ครีมลูกค้าของเรา
ครับผมลองดูได้เลยครับ
เนี่ยลูกค้าเราครีมของอยู่คนเนี้ย
ครีมสูตรพิเศษครับ
<laughs> ก็ลูกค้าอยากให้อยู
เปิดให้ไหมค่รับ
อืมเปิดให้หน่อยครับ
ได้ครับผม
งั้นทำไมไม่เอาอ่ะอ้าว
ครับเป็นครีมเหล็กครับ
โหเจ๊
เป็นแฟนสาต้อง special เท่านั้นก็เป็นนาฬิกาที่นางอยากได้นะ
หืม ไม่รู้เรื่องจริงๆนะเนี่ย
ก็ยังไม่รู้เรื่องนะ
เฮ้ย
ฮะ ฮัลโหลชอบจริงไหม
ชอบสิ ตายละน้ำตาจะไหลจริงๆนะเนี่ย
เออ เขาไม่รู้นะเขาโดนโกหกมาทั้งทางเลยว่า
ว่าจะมา
จะต้องรีบมาเอาของลูกค้า <laughs> ใช่
โกหกมาตั้งหลายวันแล้ว ตายแล้ว
ถือว่าครั้งนี้เราทำสำเร็จไหม
อันนี้สำเร็จมาก
เกินคาดไหม
เกินคาดมาก
นี่ต้องขอบคุณพี่คนนี้นะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
เพราะว่าเขาช่วย
ยินดีครับผมยินดีครับ
แบบทุกอย่างว่ายังไงอะไรดีใช่ไหมพี่เป็นนาฬิการ้านไหนนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ <laughs> ยินดีครับได้ครับผม ก็เป็น Second Design นะครับผมเราก็ทำ Modify Watch นะครับใช้เครื่อง Seiko แท้นะครับมาทำก็ยังไงสั่งมาเลยนะครับผม
สวยปะ
ผมดู ของพี่อ่ะ
อ๋อเคยดูเหรอครับ
มา มาเป็นปีแล้วอะว่าแบบอยากจะ modify อยากจะ modify ตั้งหลายรอบแล้วอะ
ครับผมยินดีครับด้วยความยินดีครับผม
โอ้โคตรดีพี่ขอบคุณมาก
แล้วนี้กรุณแนะนำอีกทีนึงก็คือกรุณก็รู้เรื่อง
ขอบคุณมาก
เขาชอบนะคะ
ขอบคุณมากจริงๆชอบมาก
ครับผมขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวเรามา
ชอบมากอันนี้งงจริงๆนะงงจริงๆแล้วก็
แต่รอบนี้เราเนียนมากบอกเลย
งงที่ว่า
เราเก่งมากตอนนี้
ถ่ายลูกค้าครีมอ่ะ แล้วก็ถ่ายตรงทำไมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าเรารู้แล้ว
มีการสร้าง story เยอะแยะ
เปิดไม่เป็น
เดี๋ยวให้เขาเลือก
แกะให้นะครับผมก็ตัวล็อกเป็นนี้นะครับเป็น buckle ครับ
ส่งเลือกสายก่อนนะจ๊ะโอเคเขาเปลี่ยนสายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังในรถว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแผนการนี้นะจ๊ะ
แล้ว งง
เกิดอะไรขึ้นใช่ป่ะเราเล่าให้ฟังก็คือเป็นร้านนาฬิกาเลยแล้วก็บอกว่าพี่คะถ้าส่งมาแบบเนี้ย
เล่าหน่อยเล่าหน่อย โอ
แล้วแฟนหนูได้รับโลนั้นอ่ะ
้ location ก็ไม่มี ใช่
ได้รับโลนั้นคือแฟนหนูรู้แน่เราก็เลยอ่ะพี่เขาก็เลยส่งตรงนี้มาพี่บอกว่าได้เดี๋ยวพี่เขาจะลงมาให้แล้วก็เลยคิดกันว่าแบบเอายังไงดีก็เลยอ่ะเอาเป็นตัวลูกค้าครีมดีกว่าแล้วก็นัดแนะกับคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดพูดคำว่าจะไปเอาลูกค้าครีมอ่ะอันเป็นว่ารู้กันแต่ว่าอยู่จะไม่รู้เข้าใจไหม
เออ โอ้
ก็แล้วก็พี่เขาน่ารักมากก็แบบพี่เขา support ดีๆแต่ว่าน่ารักกว่าพี่เขาก็คือกรุณก็คือพี่ชายของแฟนแต่พี่ชายเขาก็แนะนำว่าตัวนี้เลยตัวนี้สวยอะไรเงี้ยก็เป็นสีดำเป็นอย่างนี้สวยสวยไหมแล้วอยู่ชอบปะ
สวยมาก โคตรดีอะ
ดีปะ
ดีโคตรดีโคตรชอบ
แล้วเหมือนอยากได้มาตั้งนานเลยยัง
อยากได้อยากได้มากอยากได้มาก
เราให้เรากี่คะแนนสำหรับแผนการนี้ถือว่า
คือ
mission เรา complete ปะ
ยูเห็นเราหน้านิ่งขนาดนี้ไหมเอาจริงแบบเรายังคิดไม่ออกเลยว่า มันเป็นจริงอ่ะเพราะแบบมันโอ้เนียนมากอันนี้เนียนจริงๆนะเนียนจริงๆผมให้เลยอะว่าเนียนจริง
ก็คือว่า complete ว่า mission อะ ฮะ
ๆโคตร
เราซื้อของให้มันต้องยังไงอะ ฮะ มันต้องยังไง
ขอบคุณนะ
ขอบคุณอย่างเดียวเหรอ
เก่งเลย
เก็บอีก
Thank you Thank you จริง
ก็ถือว่าสำเร็จนะกับการที่โกหกรอบนี้
ๆอยากใส่ให้ดู
<laughs> เนียนมาก
ยังไม่ได้ใส่ให้ดูเลย
ก็ต้อง thank you กรุณแล้วก็ร้านค้าด้วยนี่สวยนะ
โคตรชอบเลย
ยังไงฝากทุกคนด้วยช่วงสากวินก็จะทำอะไรสนุกสนุกแบบนี้แหละนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยวันนี้แฟนก็คือได้ของแล้วก็ mission ก็คือสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยลาไปแล้วนะคะทุกคน bye หัดซื้อของให้ตัวเองบ้าง
เออ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ถ่าย
เชื่อ
<laughs> เราปิดก็ได้ เราปิดแล้ว